โอเคนะผมสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมท่านกำลังชม Dark Zero Gamer นะครับผมวันนี้นะเรามาอยู่ เราไม่ได้มา cast เกมนะผมวันนี้นะเรามารีวิวสิ่งของหนึ่งนะครับนั่นก็คือนี่เองครับสร้อยคอมังกรนะผมเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าพลังงาน ชิบหายไม่ได้หมายนี่สร้อยคอ ข่วยไปไกลเลยไปฮะวันนี้นะเราจะมาสอนควงปากกาเช่นเดิมนะผม ก็คือทำคลิปควงปากกาไป2คลิปนะฮะทำไปเนี่ยโอ้พระเจ้านะก็ขออภัยกับเสียงข้างนอกด้วยนะครับผม ก็นี่เรามาจอดหน้าบ้านนะ ก็ ไอทำคลิปไปครั้งแรกอะสุดยอดเลยแม่ง part 100กว่า sub นะ100กว่าวิวนะ part 2 32กว่า30กว่านะ ก็แสดงว่าเห็นได้เลยนะว่า part แรกเนี่ยคือ แน่นอนครับ ห่วยแตกนะ ก็วันนี้นะฮะผมจะมาแก้มือนั่นเองนะครับ โดยที่ผมเนี่ยได้ไป ฝึกการควงปากกามาแล้วนะครับผม ก็ควงในตามที่จริงผมนะควงไปเรื่อยๆนะครับผม จนแบบตอนนี้ฝีมือน่าจะพัฒนาขึ้นมาแล้วนะ เราจะเอาเป็นกระบวนท่าไปเลยแล้วกันนะผมไปดูหลักการมานะ เริ่มจากเราจะต้องเอาปากกามานะครับ ว้ายมันลิควิด ฮะ เมจิกนี่ก็ควงได้นะผมแต่ มันไม่มีฝาปิดนะมันเลอะก็เลยไม่เอาเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าปากกานี่มันควงดีที่สุดนะ มือเป็นแผลนะฮะช่างแม่ง นะท่าแรกที่เราจะควงกันเลยนะคะผมเป็นท่าเริ่มต้นนะครับ เป็นเขาเรียกว่าท่า ชาร์จแบบ ชาร์จอะไรดีชาร์จธรรมดานะแบบไม่รัวนะผมเป็นท่าชาร์จแบบชาร์จแล้วจับชาร์จแล้วจับนะฮะ ก็ครั้งนี้น่าจะดีกว่าครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วมันสอนหาโอ้โหควงแล้วก็ล้มอย่างนี้แล้วก็ล้มนะโอ้พระเจ้า นะ ก็เปิดแฟลชนะฮะเนี่ย ก็คือนะ เริ่มจากท่าชาร์จแบบไม่รวนก่อนเลยนะฮะ เราจะต้องทำ สิ่งที่เราจะใช้ในการควงคือ ชี้ชี้กับกลางนะครับก็ จับกันแบบคู่ขนานอย่างนี้นะ จับกันให้มันเป็นแบบอยู่ตรงระหว่างกึ่งกลางนิ้วนะ แล้วก็กระดิกนิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้นะฮะ กระดิกให้มันแบบ นะฮะ อย่างนี้นะผมไม่ต้องกระดิกกันนะแบบงอมือให้เป็นอย่างเงี้ย ฝึบฝึบฝึบอะไรประมาณนั้นนะ นะฮะแล้วก็ทำอย่างเงี้ย แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวรับนะฮะเราจะต้องเวลารับนะก็จะทำอย่างนี้นะปากกาตรงนิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวรับนะผมตรงนี้จะเป็นตัวรับเนี่ยตรงนิ้วโป้งเป็นตัวรับนะฮะ ก็ เราจะทำตัวอย่างแบบ เบสิกคือตัวอย่างแบบตัวเต็มให้ดูนะผมเขาจะทำอย่างนี้นะผมไม่แน่ใจว่าถูกนะ ผมว่าคลิปมันถูกมันเหมือนอ่ะ เขาทำกันอย่างนี้เนี่ยโอ้ย ถือกล้องก็ลำบากเนาะ ก็หมู่นี้จะทำอะไรให้เป็นประโยชน์บ้างนะ โอเคนะ ต่อไปคือการท่าชาร์จแบบมหัตภัยนะคือการรัวนะผม ครั้งที่แล้วชาร์จแบบนี้นะฮะ อันนี้คือจะเป็นแบบรัวนะก็คือจะชาร์จแบบนี้นะ เป็นการชาร์จแบบรัวๆนะผม ก็คือปกติคนอ่ะ เอาง่ายๆนะ ปากกาเนี่ย เวลาเราจะควงนะผมเริ่มควงท่าแรกผมจะควงอย่างนี้นะ ตกอีกแล้ว <laughs> ไม่ตกตลอด นะ ก็จับเหมือนเดิมนะครับผมเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางประสานกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้นิ้วโป้งรับนะฮะนิ้วโป้งนี่ตัดไปได้เลยนะเอากรรไกรตัดไปเลยนะไม่ใช่นะ ก็ อย่างนี้นะจับอย่างนี้ เอาแบบกระบวนการง่ายๆก่อนฮะท่านผู้ชมก็ ควงแบบนี้นะ หลายคนทำเป็นอยู่แล้วแหละนะฮะควงอย่างนี้นะ เริ่มต้นก็อย่างนี้นะ basic พอทำนี้แบบเราก็ทำการหมุนมือนะผมให้ปากกามันเกิดรัศมีนะทำให้มันหมุนอย่างนี้นะเห็นไหมมันเริ่มเป็นการหมุนแล้วนะฮะ เห็นไหมครับเราก็หมุนมือนะทำให้ไอ้สองตัวนี้มันเริ่มหมุนนะผม แต่ว่าผมเนี่ยไม่ใช้การหมุนมือนะผมใช้แบบการกระดิกการหมุนนิ้วมากกว่านะผมดูมือนะผมแทบจะไม่หมุนเลยนะผม ครับผมก็ใช้คาร์ดหมุนอย่างนี้มากกว่านะผม ควงนี้นะฮะ นะควงนี้นะผม นะก็อย่าลืมนะใช้เพียงนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะสองนิ้วนี้นะแล้วก็ ทำการหมุนอะไรเรื่อยๆนะเริ่มแรกก็ทำอย่างนี้ก่อนนะแล้วมือสมัครเล่นนะผมแล้วก็ค่อยๆหมุนมือนะให้เดี๋ยวนะ ไว้ตรงปกติตรงนี้มันจะเป็นกระดูกใช่ไหมครับท่านผู้ชมลองจับดูนะตรงเส้นนิ้วตัวเองนะมันจะเป็นกระดูกนะลองจับดูนะมันจะมีเอาไว้ตรงกระดูกเนี่ยนะครับแล้วก็ ค่อยๆหมุนอย่างนี้แล้วก็เริ่มหมุนมือไปเรื่อยๆนะหมุนอย่างนี้ก็จะได้เองนะฮะ อันนี้คือการสาธิตตัวเต็มนะครับผม
เย็นทองหรือหนึ่งเคยเป็นเยาวชนที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ส่งไปแข่งขัน
นะครับ มันจะเป็นคอมโบนะมันจะเป็นชาร์จนี่คือการวอร์มมือนะ ถ้าใครทำเก่งๆก็คือจะสลับนิ้วกันได้นะผมจะสลับนิ้วแล้วก็ สลับนิ้วไปมานะครับแล้วก็จะไอ้นี้ได้นะผม สลับนิ้วนะ ต่อไปนะครับถ้าเป็นท่าที่ส่วนใหญ่เขาทำได้ยากนะก็คือทำอลาวนะผมเป็นท่าที่ยากเพราะยากพอสมควรนะ คือท่านี้นะจะต้องใช้3นิ้วนะคือโป้งชี้แล้วก็กลางนะครับ แล้วก็ส่วนท่านี้นะฮะจุดหมุนนะฮะจะต้องใช้นิ้วกลางนะคะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับผม นิ้วกลางจะต้องคอยพยุงนะฮะให้ มันลอดผ่านนิ้วโป้ง คืออีกมือนึงผมถือกล้องไงก็เลยใช้2มือสาธิตไม่ได้นะ เอางี้ มือเหมือนจะเป็นการกดนะฮะแล้วก็ให้ลอดผ่านนิ้วโป้ง นิ้วชี้เนี่ยเป็นตัวรับนะผมนิ้วชี้ตัวรับ นิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวลอดผ่านนะ เอาอย่างไงดีวะ ไม่ได้มีที่จับซะด้วยสินะเอาแบบเนี้ยท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมครับ คือเอานิ้วกลางเนี่ยเป็นจุดหมุนนะให้มันลอดผ่านนิ้วโป้งครับแล้วนิ้วชี้ก็เป็นตัวรับนะเดี๋ยวทำให้ดูนะ
ก็เพื่อให้เป็นไปตามแนวพระราชดำรัส
กูเอาอีกแล้ว กูทำท่านี้ไม่ได้ถึงรอบเลย
อดุลยเดช
ต้องใช้เวลานานนิดนึงอ่ะอย่างนี้นะ
การช่างไทยที่ทรงเล็งเห็นถึงความ
ก็คือตัวนี้จะเป็นจุดเห็นไหมครับ มันจะต้องผ่านนิ้วโป้งนะครับให้ปากกามันผ่านนิ้วโป้งฮะแล้วก็นิ้วชี้เนี่ยเป็นตัวรับนะฮะ อย่างนี้นะฮะ เป็นการท่า thumb around นะมันจะมีอีกท่าหนึ่งคือ thumb around return นะแต่ผมทำไม่เป็น มันเป็นการหมุนอย่างเงี้ยแล้วก็เด้งดีดกลับมา มันทำไงวะ มันทำไม่ได้นะต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะควงปากกา ผมจะควงปากกาตั้งแต่ กี่เดือนวะประมาณ8 เดือนที่แล้วนะ รู้สึกมันจะควงแบบนั้นแหละนะก็เริ่มฝึกมาเรื่อยๆในคาบเรียนก็ฝึกไปเรื่อยๆนะ ครับก็ทำอย่างนี้นะ เอานิ้วกลางเป็นจุดหมุนนะครับ ผมเนี่ยก็ควงได้แบบนี้ยังดีกว่าเมื่อก่อนใช่ไหมครับคือ ควงแล้วก็ตกควงแล้วก็ตกนะฮะเดี๋ยวนี้ควงไม่ค่อยตกแล้วนะตกอยู่นี่ แต่ตกไม่บ่อยเหมือนเมื่อก่อนนะครับผม เราก็ใช้นิ้วชี้เป็นตัวรับนะ ครับก็ตอนนี้ก็7 นาที 57 วิแล้วนะครับเราจะมาสรุปท่ากันเลยนะครับท่าแรกท่าชาร์จแบบไม่รัวนะฮะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วใช้นิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้งตัวรับนะฮะ แล้วก็ท่าต่อไปช้ารัวนะฮะ แล้วก็เอาตรงไว้ที่ตรงกระดูกนะฮะแล้วก็ อย่างนี้นะฮะเราค่อยๆหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะ หรือถ้าใครมือสมัครเล่นก็ทำอย่างนี้นะแล้วก็หมุนมือนะฮะ ทำให้มันหมุนแบบนี้ มันลักษณะมันจะต้องหมุนเป็นวงกลมนะครับผมอย่าหมุนแบบถ้าหมุนแบบนี้ไม่ถูกมันต้อง หมุนเป็นวงกลมนะฮะ ครับผม ปากกาบัดซบเอ้ยโอ้โห ปากกาแม่งบัดซบ ปากกาบัดซบเอ้ยโค้ยชิวกลางใส่แม่งเลย นะ แล้วก็หมุนไปนะแล้วถ้าใครเริ่มต้นก็อย่างนี้แล้วก็ค่อยหมุนมือไปนะฮะฝึกไปเรื่อยๆนะ ผมว่าแบบนี้มันสวยกว่าเพราะมันไม่ต้องกระดิกมือเลยไงมันเท่กว่านะฮะ มันไปคอมโบกันสลับนิ้วไปมานะผมสลับนิ้วไปมานะ แล้วก็ ถ้าสุดท้ายนะครับทำมาเรา นะอย่างนี้นะผม สำหรับ part นี้ก็โอเคนะถ้าชอบก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี้ลากันก่อนสวัสดีครับ ควงให้ได้ละผมเป็นกำลังใจให้